การใช้แอปในการตั้งสายนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะเรามาพบกับการสอนตั้งสายนะครับผมเป็นแบบว่าใช้การตั้งสายแบบแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับที่มีตามโทรศัพท์มือถือนะฮะ ใช้แอปไหนก็ได้นะครับผมนะฮะแต่แอปที่เรายกตัวอย่างเนี่ยเป็นแอปที่เราส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยก็จะเกิดคำถามกันเล็กน้อยนะครับพี่ครับใช้ยังไงอะไรอย่างนี้อ่ะเรามาสอนกันนะครับผมถ้าเป็น Android ก็ Play Store ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมถ้าเป็น Apple ก็ App Store นะครับผมไปดาวน์โหลดกันได้เลยกับแอปที่เราใช้นะฮะ Guitar Tuna นั่นเองนะครับผมอ่ะหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นอันนี้เปิดเข้ามาเลยนะครับผม ถ้าเป็นการใช้งานครั้งแรกเนี่ยก็จะมีให้ Register หรือแบบว่า จ่ายเงินในการใช้ได้นะฮะเราก็กดกากบาทออกไปนะฮะเราเน้นฟรีไว้ก่อนนะครับผมอ่ะมาเลยนะฮะมาลองใช้กันดูอย่าง นี่นะฮะเราจะลองเริ่มจากสายหนึ่งดูนะฮะนี่เราก็เลือกขึ้นมานะครับ กดเลือกสายก่อนเห็นไหมเนี่ยมันจะกดเลือกสายได้เราก็อ่ะเลือกไปที่สายหนึ่งเราก็ลองดีดดู เห็นไหมฮะมันจะขึ้นเครื่องหมายลบ ในตรงแดงๆเห็นไหมฮะลบสิบเอ็ดลบสิบสองเนี่ย นั่นก็คือมันยังต่ำอยู่นั่นเองนะครับผม เราก็บิดให้มันตึงขึ้น เห็นไหมฮะมันค่อยๆลดแล้ว ค่อยๆแล้ว อึ๊บสายขาดไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เห็นไหมฮะค่อยๆลดแล้ว นี่เห็นไหมครับสีเขียวก็คือตรงแล้วนั่นเอง นี่ น่าตรงแล้วอยู่ตรงกลางแล้ว นะครับผมอ่าตรงแล้วแล้วก็ไปต่อเลยครับเส้นต่อไป อ่าลบอยู่สิบสามนะ อ่าเราก็บิดมันขึ้นมานะครับให้มันตึงขึ้นนะฮะ นี่ตรงแล้วนะครับผม โอเคนะฮะ ไปต่อสายสาม ลบอยู่นิดหน่อยนะเออเราก็หมุนมันขึ้นมานะฮะ อ่าตรงแล้ว สายสี่นะครับ ลบสิบสามเหมือนกันค่อยๆดีดนะฮะดีด ปล่อยให้เสียงมันค้างหน่อยไม่ต้องไปดีด <laughs> แบบอย่างนี้นะฮะไม่ต้องนะฮะดีดให้มันค้างหน่อยอ่าแล้วเราก็หมุน เห็นไหมเสียงมันก็จะหมุนตาม ก็จะวิ่งตามนะฮะ turn up เห็นไหมครับมันเขียนบอกอยู่ turn up นะฮะก็คือหมุนขึ้นหน่อย tune up tune up นะฮะ โอเคเสร็จสายแล้วก็ไปสายอื่นต่อครับสายห้า ลบไปอ่ะลบ นะ tune up นะครับผมหมุนหมุนขึ้นหน่อย ลบหกแล้ว อ่า ตรงแล้วนะครับผมมาสายหกต่อ เห็นไหม อ่า ตรงแล้ว นะครับอ่ะสมมุติเห็นไหมครับ นี่ถ้ามันสูง เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่า turn down นะครับ ปุ๊บปิดไปก่อน โอเค turn down นะเอาเราก็หมุนมันลงมา เห็นไหมครับ โอเค เห็นไหมครับ ตรงแล้ว เอออ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกเล็กน้อยแล้วกันนะฮะในกรณีที่เวลาเราจะส่งกีตาร์กันไปเนี่ย มันจะต้องหย่อนสายพอสมควรเลย นะครับ เพราะว่ามันมันจะเป็นการ save กีตาร์นะฮะให้เกิดการเสียหายน้อย สมมุติว่าเนี่ยอ่ะมันมาหย่อนหย่อนมาเลย เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นบอกเลยว่า turn up นะฮะ ค่อยๆหมุนไปนะครับ หมุนไป เห็นไหมฮะ มันยังขึ้น turn up ชิดซ้ายอยู่เลยนะฮะ อ่า เห็นไหมมันจะเริ่มค่อยๆวิ่งมาที่หน้าจอว่าโอเค มันใกล้จะถึงแล้วนะ จนมันถึงนั่นเองนะครับผม เห็นไหม โอเคนะครับผม หน้าตาของแอปก็ประมาณนี้เลยนะ ที่ผมอัดหน้าจอไว้นะครับผม เป็นไงฮะกับการใช้แอปในการตั้งสายนะครับ ไม่ยากนะครับผมผมรับประกันเลยไม่ยากนะครับ และที่สำคัญก็คือนี่คือสิ่งแรกที่ทุกท่านควรจะฝึกด้วยนะครับผมกับการที่จะฝึกเล่นกีตาร์เนี่ยการฝึกตั้งสายนี่แหละครับ ควรทำเป็นอันดับแรกเลยนะครับผมก่อนที่จะแบบจับยังไงดีดแบบไหนนะฮะตั้งสายให้เป็นนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลยนะฮะเพราะว่าควรที่ตั้งสายทุกครั้งก่อนเล่นนั่นเองนะครับผมก็อยากให้คลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์กับทุกคนกันแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ